Xiaomi 12 Ultra รอบนี้ไม่ธรรมดา นอกจากเซรามิกแล้ว มี vegan leather ด้วย สวัสดีครับ พี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Xiaomi นะครับเจ้า Xiaomi 12 Ultra เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็ กลับมาย้อนเรื่องนี้นะครับต้องขอบคุณทาง IT Home นะครับแล้วก็ทางคุณ Digital Chat Station นะครับเขามีการเปิดเผยมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว Xiaomi 12 Ultra นอกจากจะได้ฝาหลังแบบเซรามิกแล้วนะครับจะยังได้ฝาหลังแบบวัสดุอื่นอีกด้วย ถือว่าปีนี้เนี่ยนะครับทาง Xiaomi เองเนี่ยผลิตเจ้าตัวรุ่น 12 เนี่ยออกมาเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Xiaomi 12 Xiaomi 12 Pro แล้วก็ Xiaomi 12X นะครับแล้วก็ในรอบนี้เนี่ยเจ้าตัว Mass Production เนี่ยก็กำลังจะเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าจะเริ่มวางจำหน่ายจริงๆเนี่ยในเดือนมิถุนายน ตอนนี้นะครับพวกรูปunofficial นะครับ render ก็ออกมาเผยแพร่กันอย่างมากมายตามเว่ยโป๋นะครับแล้วก็ทางคุณ Digital Chat Station นะครับก็มีการระบุข้อมูลสำคัญมานะครับว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว Xiaomi 12 Ultra เนี่ยคนที่ชื่นชอบเซรามิกนะครับตัวนี้เนี่ยจะมาด้วยกันทั้งหมดเนี่ย2สีด้วยกัน 2 สีด้วยกันนะครับก็คือสีดำแล้วก็สีขาวตามสไตล์ Mi 11 Ultra เลยรอบนี้นะครับฝาหลังแบบ Gorilla Glass เนี่ยก็จะมีมาด้วยนะครับแต่ว่าจะมีสีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบเซรามิกเนี่ยผมคิดว่าเซรามิกอาจจะเป็นทางเลือกที่มันเหมาะกว่าแม้ว่ามันจะแพงกว่าไม่เยอะมากนะเอาจริงๆนะครับแล้วก็ความทนทานของมันเนี่ยนี่คือตามจากประสบการณ์ของผมที่ใช้มาเนี่ยนะครับความทนทานเนี่ยมันพอๆกันนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเซรามิกเนี่ยมันจะทนพวกรอยพวกขีดข่วนเนี่ยได้เยอะกว่านะครับแล้วก็วิธีขั้นตอนการทำเนี่ยมันยากกว่าดังนั้นเนี่ยราคามันเลยแพงกว่า นะส่วนทางเว็บไซต์ IT Home เนี่ยนะครับก็มีการระบุมาว่าเฮ้ย นอกจากเจ้าตัวเซรามิกแล้วก็ฝาหลังแบบ Gorilla Glass เนี่ยก็ยังจะทำแบบ Vegan Leather ออกมาด้วยนะครับซึ่ง Vegan Leather เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวมือถือเนี่ยมันมี texture ด้านหลังนะครับแล้วก็วิธีการจับเนี่ยมันไม่ลื่นหลุดไหลง่ายๆแล้วก็น้ำหนักเนี่ยมันจะเบาลงส่วนสเปคที่เรารู้กันในตอนนี้ของเจ้าตัว Xiaomi 12 Ultra เนี่ยนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยจะได้ใช้ชิปเซ็ตนะครับเป็นเรือธงแท้ๆนะครับก็คือเจ้าตัว Snapdragon 8 Gen 1 Plus ตัวนี้ยังรองรับ 120 Hz refresh rate ด้วยนะครับแล้วก็เป็นจอแบบ QHD Plus หรือว่าจอแบบ 2K นั่นเองแบตเตอรี่ให้มา 4,900 mAh ก็ไม่ได้เยอะมากไม่ได้น้อยมากชาร์จไวเนี่ยเริ่มจะปกติแล้ว 120 วัตต์ fast charging นะครับแล้วก็ตัวเลนส์ด้านหลังเนี่ย เป็นการร่วมงานกับทางไลกาโมดูลของกล้องหลังนะครับลักษณะของกล้องหลังเนี่ยเป็นที่น่าสนใจมากเพราะว่ามันใหญ่มากนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยประกอบด้วยเลนส์ทั้งหมดเนี่ย3ตัวด้วยกันนะครับแต่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามารอลุ้นติดตามกันอีกทีหนึ่งแต่รอบนี้ปีนี้นะครับจะไม่มีจอหลังเล็กๆนะครับเวลาเราถ่ายเซลฟี่เนี่ยมันจะไม่มีให้เราแบบดูตัวเองแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับถ้าเกิดว่าชอบก็เร็วๆก็แชร์ subscribe เราไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสิร์ชนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วขอให้คนทุกคนปลอดภัยนะครับสวัสดี เป็นวงกลมเลยอ่ะ
sansern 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 sansern